สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ ห้า สิงหาคม หกห้า เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ ศูนย์ กับ สาม ตัวรองก็คือ สี่ กับ เจ็ด นะ ศูนย์ ก็ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สามตัวก็ หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง หรือเพื่อนๆจะจับคู่ก็ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สาม นะคะ สามตัวก็ ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ